เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับทำอย่างไรนะครับวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เป็นเรื่องสำคัญจริงๆหลายคนนะครับ ผูกแล้วแต่ไปผูกกับเบอร์โทรนะครับ การผูกบัญชีกับเบอร์โทร ไม่สามารถรับเงิน สวัสดิการของทางภาครัฐเนี่ยได้นะครับ ใครที่บอกว่าอ๋อฉันมีแล้วบัญชีพร้อมเพย์ท่านต้องเช็คนะ ว่า ผูกกับเลขเบอร์โทรหรือผูกกับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูว่า วิธีการผูกพร้อมเพย์ นะครับผมจะพาไปดูของกรุงไทยก่อนวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นออมสินและวันจันทร์จะเป็นธกสเอาสามธนาคารนี้ก่อนแต่ถ้าใครมีธนาคารอื่นนะครับสามารถดำเนินการได้เช่นกันนะครับ มันดำเนินการได้ทุกธนาคารนะครับหรือท่านมีบัญชีของธนาคารใด ก็แล้วแต่ท่านสามารถ ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนได้ทั้งหมดนะได้ทั้งหมดนะ นะครับถ้าผมทำคลิป ทุกธนาคารมันก็จะยาวนะครับแต่เอาแบบธนาคารหลักๆคือกรุงไทยก่อนนะครับและวิธีการก็คือทำได้ทั้งแอปและไปที่ตู้นะครับหรือไปให้พนักงานทำให้ ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องอะไร ใครที่ทำไม่เป็นไม่อะไรทั้งหมดนะครับแล้วมาดูคลิปผมอยู่แล้ว อยากจะบอกต่อกับ ป้าป้าอาอาลุงลุงเราเนี้ยคือคนที่อยู่แถวบ้านเราบางที เขาท่านไม่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตและท่านไม่สามารถเข้ามาดูนายเอกได้หรอกนะครับ เราดูเสร็จแล้วนะครับก็นำข้อมูลไปบอกท่านนะครับว่า โทรศัพท์บางทีบางคนก็ไม่มีนะนะครับมีแต่บัตรประชาชน นำบัตร ประชาชนไปที่ธนาคารเลยนะครับไปที่ธนาคารเลย นะครับธนาคารที่ ท่านมีบัญชีอยู่ธนาคารไหนก็ได้แล้วไปบอกพนักงานนะครับว่า ขอให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับบัตรประชาชนให้หน่อยนะครับ ย้ำนะครับผูกเข้ากับเลขบัตรนะไม่ใช่ผูกเข้ากับเลขเบอร์มือถือนะครับเพราะในการรับสิทธิ์จะต้องใช้ พร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรเท่านั้นทีนี้ผมจะพาไปดูวิธีการ อันแรกนะครับวิธีการผูกด้วยแอปนะครับ ก็คือเข้าไปที่หน้าแอปของกรุงไทยนะครับแอปธนาคารแล้วเลื่อนลงมา จะมีคำว่าพร้อมเพย์ นะครับรูปแบบนี้เลยลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยรูปแบบเนี้ยนะครับพร้อมเพย์อันนี้นะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกจิ้มเข้าไปก่อนพอจิ้มเลือกเข้าไปปุ๊บ มันจะมีเด้งขึ้นมาว่า หมายเลขบัญชีพร้อมเพย์ของเราที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับอันเนี้ยมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับเลขเบอร์มือถือให้เราเลือก เลขบัตรประจำตัวประชาชนดูด้านหลังให้ดีแล้วก็ข้างหน้ามันจะมี รูปที่เป็นไอคอนนะครับบัตรนะครับเป็นรูปบัตรแบบนี้แล้วก็เป็นกากบาทแล้วก็ลงท้ายด้วยเลขสี่ตัวแบบนี้นะครับเลือกอันนี้นะครับเลือกเป็นเลขบัตรนะครับ แล้วก็ จะมีให้อ่านข้อตกลงนะครับหน้านี้ ให้กดยอมรับนะครับติ๊กถูกก่อนนะครับติ๊กถูกเสร็จแล้วกดยอมรับนะครับ เมื่อติ๊กถูกเสร็จกดยอมรับเสร็จเขาก็จะขึ้นบัญชีว่าหมายเลขเนี้ย บัตรเนี้ยนะครับหมายเลขบัตรเนี้ย ท่านจะผูกกับบัญชีไหนนะครับมันจะมีบัญชีให้เลือกถ้าใครที่มีบัญชีเดียวก็เลือกไปนะครับบัญชีนี้แต่ถ้าใครบางทีมีธนาคารกรุงไทยหลายๆบัญชีก็เลือกว่าท่านจะให้เข้าโอนมาในบัญชีไหนนะครับผ่านเลขพร้อมเพย์เนี่ยนะครับเมื่อทางภาครัฐ ทำการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์เข้ามา เงินมันก็จะมาเข้าในบัญชีที่ท่านเลือกอันนี้นะครับอาจจะเป็นออมทรัพย์เป็นสะสมทรัพย์อะไรออมทรัพย์หนึ่ง สอง สามนะครับบางทีมีบัญชีเอาไว้ทำค้าขายบัญชีบัญชีเอาไว้รับเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ ติ๊กถูกเอาไว้ด้วยนะครับว่าให้มีการแจ้งเตือนเมื่อมีการมีเงินเข้านะครับมีเงินเข้ามันจะเด้งข้อความขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับกดถัดไป ก็แทบจะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วกดยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นหน้าสุดท้ายจะขึ้นข้อมูลว่าอ่าคนนี้นะผูก กับบัญชีอันนี้นะ นะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วกดยืนยัน นะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมาว่าสมัครสำเร็จแล้วอันนี้ง่ายมากเลย จิ้มเข้าไปสามครั้งเองนะครับจิ้มเลือกสามครั้งนะครับ ก็เสร็จแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นทีนี้เวลาไปแจ้งกับทางโครงการนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถใช้เลข บัญชีที่ผูกเอาไว้กับเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยสามารถใช้ได้แล้วอันนี้คือทำผ่านแอปทีนี้ถ้าไปผูกกับตู้ นะครับ เอ ที เอ็ม ที่เป็นตู้สีน้ำเงินนะครับตู้สีน้ำเงิน นะครับ วิธีการ ก็เข้ามานะครับที่ตู้เนาะ นะครับมันก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับจะมีเมนูขึ้นมาทีนี้ให้ท่านไปเลือกนะครับ ให้ท่านไปเลือกบริการอื่นๆนะครับเลือกบริการอื่นๆนะครับเลือกตรงนี้บริการอื่นๆ แล้วก็ เลือกไปที่พร้อมเพย์เห็นไหม นี่เหมือนกันคล้ายๆกับหน้าแอปเลย แล้วก็เลือกสมัครพร้อมเพย์นะครับสมัครพร้อมเพย์ แล้วก็เลือกสมัครพร้อมเพย์กับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับเลขบัตรกับ เลขมือถือนะครับทีนี้ก็ทำตามขั้นตอนนะครับให้กรอกเลขเบอร์โทรนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วมันจะขึ้นข้อมูลขึ้นมาเนี่ยสมัครอันนี้ใช่ไหมเลขบัตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ เบอร์โทรนี้แล้วก็ผูกกับ เลขบัตรอันนี้กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับง่ายไหมครับ <laughs> ถ้าใครคิดว่าไม่ง่ายก็ให้เจ้าหน้าที่ทำให้ก็ได้นะครับทีนี้ตู้สีฟ้านะครับของกรุงไทยมันจะมีตู้สีน้ำเงินกับตู้สีฟ้าตู้สีฟ้าผมว่าน่าจะพบบ่อยกว่า นะครับวิธีการก็ พอเข้าไปที่หน้าตู้มันจะมีขึ้นมาเลย เนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาเลยว่าสมัครพร้อมเพย์ เนี่ยดูโลโก้ที่เป็น ตัว P นะครับแล้วก็เลือกสมัครบริการพร้อมเพย์เห็นไหมครับพร้อมเพย์ Register นะครับ แล้วก็เลือกเมนู เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมันจะมีให้เลือกสองอันนะครับ อย่าไปเลือกเบอร์มือถือนะนะครับเพราะเราต้องผูกกับ บัตรประจำตัวประชาชนเมื่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นให้ยืนยันว่าเลขนี้นะนะครับแล้วก็เบอร์โทรเราเบอร์นี้นะกดถูกต้องนะครับ แล้วก็กดบัญชีว่าเราจะผูกกับบัญชีไหนเลือกที่ออมทรัพย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าถัดไปนะครับก็จะมีขึ้นว่าเอ้ยคนนี้ทำการผูกกับเลขบัตรประชาชนนี้นะถูกไหมถ้าถูกก็กดตกลงแล้วก็ยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ ง่ายเลยนะครับง่ายเลยแต่ถ้าใครคิดว่า ยังผูกบัญชีไม่ได้หรือทำไม่เป็นนะครับหรือ อ่าบางทีเราไม่สะดวกเนาะก็ สามารถ ไปให้เจ้าหน้าที่ผูกบัญชีเข้ากับเลขบัตรได้นะครับทีนี้เราก็จะ มีความพร้อมนะครับประกาศมาเมื่อไหร่ เราเดิน ไปที่ธนาคารทั้งสามแห่งได้เลยนำบัตรประจำตัวประชาชน ไปนะครับ เพราะข้อมูลต่างๆเราพร้อมอยู่แล้วนะครับเราพร้อมอยู่แล้ว